1 nCoV
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ย่า
19ของ University of Oxford ร่วมกับ
ก็
AstraZeneca ใช้
มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
อะเดโนไวรัสของชิมแปนซีเป็น non
อยากจะแนะนำนะคะในส่วนของ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ
replicate viral
ก็จะเห็นว่าสวมแมส
vector และใช้ร่วมผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์
เป็นแมสผ้านะคะ
ประเทศสามซื้อแล้วที่หมดล้านโดสที่ว่านี้แล้วแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่
ก็เป็นแมสผ้าฝ้ายนะค่อนข้างจะโปร่งนะคะหายใจสะดวกนะคะ แล้วก็ การเย็บ
งหมอภักดีเนี่ยหม
ที่ได้มาอันนี้เป็นเพื่อนนะคะส่งมาให้นะคะ
อสุจริต ภักดีนะครับ เขา
ก็เขาก็เย็บแบบง่ายๆธรรมดานะคะ
เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยการฉีดวัคซีนนะฮะ
ก็เอามาผูกไว้ อันนี้คือใช้ได้ชั่วคราว
ก็ส่ง ก็มีข้อความเกี่ยวกับหมอคนนี้ซึ่งเป็นคนมีเป็นเทปที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในเยอรมนี
ก็จะขอ นำมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าการที่เรามีแมสธรรมดาอยู่อันนึงแบบนี้นะคะ
นะครับ เขาจะมาให้อ่านให้ฟังไหนก็มาแล้วถึงจุดนี้แล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดนะคะ
ก็จะมาว่ากันละกัน
ก็จะเป็นแมสผ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า
หมอ
มีซับในด้วยนะคะ
ช่วยศาสตราจารย์แพทย์สุจริตภักดี
มี 2 ชั้น แล้วก็จะมีขอบตรงนี้นะคะซึ่งเป็น
เป็นนักไวรัสวิทยาชาวเยอรมันและศาสตราจารย์ด้านจุลชีววิทยา
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรข้างในนี้นะคะที่เป็นขอบด้านบนให้เรารู้ว่าตรงนี้คือ
เป็นคนไทยที่เกิดในอเมริกาและได้รับการศึกษาที่โรงเรียนในสวิตเซอร์แลนด์ อียิปต์และไทย เรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยบอน
ด้านที่เราจะต้องสวมไว้ด้านบนนะคะ
เป็นอดีตหัวหน้าสถาบันจุลชีววิทยาการแพทย์และสุขอนามัยในเยอรมนี
แล้วก็จะปิด ตรงจมูกนี้ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะกระชับนะคะ
นายแพทย์สุจริตภักดีตอนนี้อายุ 74 ปี
ก็ แล้วทีนี้ก็
บอกว่า
สำหรับ วันนี้ที่แนะนำก็คือ
จะไม่ยอมให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างเด็ดขาด
คนสูงอายุนะคะ
และนี่คือ 4 เหตุผลของท่านที่ผมไม่ได้หมายว่ามาเอาข้อมูลเท็จ
เราจำเป็นต้องมีนะคะ หรือถึงไม่สูงอายุแต่ว่าเพื่อความกิ๊บเก๋นะคะ
มา
ตอนนี้เราอยู่กับโควิดนะคะ
พูดให้คนตกใจนะ นี่เป็นคุณหมอสุจริตภักดีนี่
แล้วคงต้องอยู่อีกนานเพราะฉะนั้น
เป็นมีตัวตนจริง พ่อเป็นทูตที่อเมริกาเป็นรุ่นหลังของ
บางที นอกจากจะมีแมสผ้าแล้ว
อาจารย์เสนีปราโมทที่เป็นทูตไทยอยู่อเมริกาทูตเสรีไทยนะครับ
นะคะ เราก็ต้องมีสายคล้องแมสเพื่อที่จะรักษาแมสผ้า ไม่งั้นเดี๋ยวเราวางลืมหรือหายหรืออะไรนะคะ
ประวัติของท่าน นะครับ ท่านที่ค้นมาได้
ก็จะเสียดาย
เป็น
เพราะว่า
นามสกุลจริงเนี่ยบุญ
อย่างน้อยก็คือมันเพิ่
ยพันธ์
มความเก๋
ภรรยาเป็นหมอใหญ่เรื่องพันธุกรรม
นิดนึงนะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่า
ก็ท่านก็ไม่เชื่อเรื่องโควิดเหมือนทุกวันนี้แหละ
สายก็ไม่ได้ยาวมากนะคะสายก็ยาวกำลังพอดี
แล้วก็ท่าน เป็น
แล้ว
หมอดังคนหนึ่ง
ก็เอาสายคล้องกัน
ในเยอรมัน
กับ แมสนะคะ
ในเยอรมนี
ก็จะมีตัว
แล้วก็
เกี่ยวตัวนี้นะคะ
เป็นลูกหลวงดิษการภักดี
2 ด้าน หลังจากที่เราคล้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ
จรูญบุริยประพันธ์ แม่เป็นลูกสาวหลวงกาสงครามเป็นชื่อยศใช้ชื่อยศพ่อสองคำสุดท้ายเพราะว่าฝรั่งเรียกง่ายกว่านามสกุลเดิมนามสกุลภักดีนะครับทีนี้บอกว่าเหตุผล4 ข้อเนี่ย
เราก็แค่นำมาสวมนะคะ แล้วก็ พยายามใช้ตัวนี้นะคะล้างไว้ให้ ดึงไว้นะคะให้มันกระชับกับหน้าเรานะคะ
ของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์สุจริตภักดีนะครับ หนึ่ง
ก็จะสังเกตว่า
วัคซีนเฉพาะตัวมันเองก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงอยู่แล้ว
ถ้ามันยังไม่กระชับเราก็พยายามดึงแล้วก็ บีบตรงจมูกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มัน
วัคซีนป้องกันโควิด -19 นี้ไม่เคยทดลองกับผู้สูงอายุ
เข้ากับหน้า เห็นไหมคะ
เกือบทั้งหมดทดลองกับคนหนุ่มสาวที่แข็งแรงเท่านั้น
แค่นี้ก็เรียบร้อย และสายแมสนี้นะคะ
ราวครึ่งหนึ่งมีไข้หนาวสั่น
ไม่แพงเลย เส้นละแค่ 25บาท 30 บาทนะคะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะที่ไหนก็มี
ปวดกล้ามเนื้อมีภาวะบวมน้ำเหลืองปวดหัวและไม่สบาย ดังนั้นถ้าฉีดวัคซีนนี้ให้กับคนสูงอายุที่มีอาการเหล่านี้อยู่ก่อนแล้ว
นะคะ ก็เพิ่มความกิ๊บเก๋สวยงามสำหรับ
ก็จินตนาการไม่ออกว่าหลังจากได้รับวัคซีนแล้วจะเป็นอย่างไร
คนทั่วไป แล้วก็กันลืมสำหรับผู้สูงอายุอย่างพวกเรานะคะ
นี่พูดถึงนอร์เวย์ใช่ไหมล่ะข้อ
วัยแม่ย่าแล้วก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ
2 วัคซีนมีส่วนประกอบหลายอย่างซึ่งสารหรือสิ่งที่ถูกห่อหุ้ม
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
mRNA
ได้รับของหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะถ้าของมาไวก็จะเป็น
อาจทำให้เกิดการแพ้อย่างรุนแรง ข้อ 3 วัคซีนที่อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาเกินจริง
สายคล้องแมส ที่เป็นสายคล้องแว่นด้วยแต่จะเป็น
หรือ overreaction กับการติดเชื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามมาเช่นไข้หวัดใหใหญ่
แบบโซ่นะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะ ก็จะเป็น
วัคซีนจะทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทำงานเกินจริง
งานอีกชิ้นหนึ่งที่ ก็น่ารักนะคะ
ผลการทดลองในสัตว์สำหรับเชื้อไวรัสซาร์โควิด
รับรองว่าได้ ใช้แล้วก็จะถูกใจ คล้องได้ทั้งแมสคล้องได้ทั้งแว่นนะคะ
-1 เนี่ย พบว่ามันทำให้เกิดการขยาย amplification เนี่ยของระบบภูมิคุ้มกัน
รับรองไม่มีหาย สำหรับวันนี้ก็อัดคลิป
เพื่อทำปฏิกิริยากับโรค
แนะนำเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสู้ๆกับโควิดนะคะ
ส่งผลให้สัตว์ทดลองเกือบเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก
โชคดีทุกคนค่ะ
เมื่อคุณฉีดวัคซีนเข้าไปใน